แนะนำสินค้าดีๆ EP 1 EP นี้ขอเสนอ Fish Oil ขนาด 500 มิลลิกรัมผสมวิตามิน E เย้ ตัวนี้นะคะเป็น Fish Oil 500 มิลลิกรัม Mix Vitamin E นั่นเองนะครับนะ Fish Oil เนี่ยช่วยในเรื่องของอะไร Fish Oil เนี่ยจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่ากรดโอเมก้า 3 หรือโอเมก้า 3 acids นั่นเองนะคะซึ่งในโอเมก้า 3 นะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 กรดนั่นเองนะคะนั่นก็คือ 1 เลยคือ DHA 2 EPA นั่นเองนะคะนะ DHA เนี่ยจะเป็นสารสำคัญนะครับที่อยู่ในสมองของเรานั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเติม DHA ให้สมองเราเนี่ยก็จะทำให้ระบบความจำดีขึ้น ระบบประสาทดีขึ้นนั่นเองนะครับนะรวมถึงเรื่องของสมาธิและก็เรื่องของการเป็น depression หรือว่าการเป็นโรคซึมเศร้าอีกด้วยนั่นเอง ต่อไปนะคะตัว EPA นะคะ EPA เนี่ยช่วยในเรื่องของอะไรเอ่ย EPA เนี่ยจะช่วยในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจนะคะแล้วก็การปวดตามข้อนั่นเองนะครับตัวนี้นะคะเป็นขนาด 500 มิลลิกรัมนะครับราคาเพียงแค่ 480 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้เลยนั่นเอง ใครสนใจนะคะ ก็ทักแชทหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับกับ Fish Oil 500 มิลลิกรัม Mix Vitamin E.